ทำไม Demand และ Supply Zone ถึงเป็นรากฐานสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม เคล็ดลับหัวใจหลักของการเทรด ความลับไม่ได้อยู่แค่ในทฤษฎีง่ายๆ แต่อยู่ในการรอจุดที่ใช่จริงๆ และมีแต่ผู้เล่นรายใหญ่เท่านั้นที่มักจะมองเห็น ความจริงก็คือ ตลาดทุกแห่งมีผู้เล่นรายใหญ่คอยควบคุมทิศทางตลาดอยู่ตลอดเวลา ด้วยเงินจำนวนมหาศาลที่เป็นตัวขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวของแท่งเทียน และถ้าเราเป็นเทรดเดอร์ที่เข้าสู่ตลาดโดยไม่รู้เรื่องนี้ แน่นอนยังไงก็แพ้ตลาด และจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราสามารถเห็นร่องรอยของรายใหญ่ว่าจะไปในทิศทางไหน สวัสดีค่ะ โค้ชตุ๊กตา Bravo นะคะ และวันนี้เราก็อยู่กับโค้ชดุ๊ก Bravo ค่ะ เราทั้งสองคนเป็นโค้ชผู้ดูแลคอร์ส Bravo Trading System ในสถาบัน Bravo Trade Academy ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดุ๊ก พี่ดุ๊กคะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องรากฐานของการเทรดที่เทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยจะต้องรู้ นั่นก็คือเรื่อง Demand และก็ Supply Zone ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยค่ะที่ Bravo Trade Academy ของเราเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลย ก่อนอื่นนะคะ อยากให้พี่ดุ๊กเล่าถึงว่าทำไม Demand กับ Supply Zone ถึงมีความสำคัญในตลาดการเงินนะคะ
Demand Supply Zone สะท้อนการเดินทางของตลาดอย่างแท้จริง
อืม
คำว่า Demand ภาษาไทยคืออุปสงค์ เมื่อมีความต้องการซื้อมาก ส่งผลให้กราฟขึ้น
ค่ะ
เช่นกันครับ เมื่อมีคำว่า Supply คือความต้องการขาย กราฟจึงทำให้เกิดการเดินทางเป็นขาลง ถ้าเราเห็นตรงนี้เนี่ยนั่นแสดงว่าเราเข้าใจพื้นฐานการตลาดที่ชัดเจน
อืม
Demand Supply มีต้นกำเนิดคือเมื่อมีการซื้อขายจำนวนที่มาก มันจะเกิดเป็นลักษณะแท่งเทียนที่ใหญ่ และทำให้เกิดความเด่นชัด นั่นแสดงว่าเป็นจุดกำเนิดที่เกิดการซื้อหรือขายมาก และตรงนั้นแหละครับทำให้ทิ้งร่องรอยว่ามีการเปิดออเดอร์ และมีออเดอร์ที่สามารถเข้าไปเก็งกำไรหรือหาจุดเข้าออกได้ สรุป Demand Supply จึงเป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์กับหัวใจนักเทรดเป็นอย่างมากครับ การใช้เทคนิค Demand Supply เมื่อเราเห็นว่าการที่เราต้องการหาจุดเข้าเทรดที่แม่นยำพร้อมกับสถิติการชนะที่มากกว่าไม่ชนะ
อืม
เราเห็นว่าร่องรอยที่เกิด Demand หรือ Supply เกิดการซื้อมากหรือซื้อน้อย มันจะมีลักษณะแท่งเทียนที่มีขนาดใหญ่ทั้งในฝั่งขาขึ้นสีเขียวและในฝั่งสีแดงที่เป็นขาลง ร่องรอยต่างๆเหล่านี้ครับ มีการไปดูย้อนหลัง และจับสถิติ พร้อมกับทำการ forward test พบว่าจุดร่องรอยที่เกิด demand และ supply มีสถิติการชนะในการหาจุดเข้า ไม่ว่าจะเป็นจุดการเทรดระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว สถิติพวกนี้เกิดจากการทำซ้ำๆกันทำให้เกิดผลสำเร็จจากการเทรดได้ ดังนั้น Demand Supply จึงเป็น เทคนิคใหญ่สำคัญที่นักเทรดส่วนใหญ่จำเป็นต้องมี
Demand แล้วก็ Supply Zone นะคะ มันเกิดจากร่องรอยนะคะ จากผู้เล่นรายใหญ่ในตลาด ที่เขาเคยมีการทำการซื้อหรือทำการขายไว้ แล้วก็ทิ้งร่องรอย ซึ่งเทรดเดอร์เราอะค่ะจะสามารถมองเห็นร่องรอยเนี้ยจากกราฟ ในแต่ละ time frame ได้เลย โดยที่เราจะใช้ร่องรอยที่ว่านี้ค่ะ เป็นจุดเฝ้าระวังในการเข้าเทรด โดยที่ถ้าราคามาถึงโซนแล้วเนี่ย เราสามารถใช้เทคนิคในการ confirm การเข้าเทรด ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในการเข้าเทรดในแต่ละรอบด้วยค่ะพี่ดุ๊ก
Demand Supply สามารถเทรดได้ทุก Time Frame ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ดุ๊ก Demand กับ Supply Zone นะคะ เราสามารถเทรดได้ทั้งระยะสั้นกลางยาวเลยค่ะพี่ดุ๊ก โดยที่เราจะดูว่าถ้าในระยะยาวเราอาจจะขึ้นไปเทรดที่ Time Frame ใหญ่นิดนึง อาจจะเป็น H1 H4 หรือว่า Day ตามเจ้ารายใหญ่ แต่ถ้าเป็นการเทรดระยะสั้น เราอาจจะลงไปเล่นรายนาที อาจจะเป็น M15 หรือ M30 ก็ได้ค่ะสำหรับ Demand แล้วก็ Supply Zone นะคะพี่ดุ๊กอย่างที่เรารู้แล้วว่าเป็นจุดที่รายใหญ่เขาทิ้งร่องรอยไว้ให้เรา หน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องมีการเฝ้ารอ ถ้าราคาเขากลับลงมาแล้วเนี่ย เราอาจจะสามารถ confirm ด้วยเทคนิคต่างๆที่เรามีนะคะ โดยที่จุดนี้เป็นจุดที่มีความได้เปรียบที่เราจะสามารถเทรดทำกำไรได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของจุดสมดุลของราคาก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่เราอาจจะใช้เลือกในการพิจารณาว่าเราจะเลือกใช้โซนไหนด้วยค่ะพี่ดุ๊ก
เมื่อเราได้เทคนิคในการหาจุดโซนแล้ว มันก็จะมีโซนที่ ใช่กับไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับ
ใช่โซน โอเค
confirm ว่าเรามีได้ demand 10 demand supply 10 supply เรารู้แค่นั้นไม่พอ เรายังลงลึกถึงเทคนิคในการ confirm อีก
confirm ด้วย
เพื่อให้ชัดเจนว่าตรงนั้นเนี่ย
เป็นจุดที่ใช่
เป็นจุดที่ใช่หรือไม่
สำหรับในการเลือก Demand Supply นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เทคนิคในการเลือก Demand Supply มันมีรายละเอียดปลีกย่อยมากๆ เพราะอย่างที่พี่ดุ๊กเกริ่นไปตั้งแต่แรกใช่ไหมคะว่า ใน1 Time Frame เนี่ยเราอาจจะเจอ Demand หลายๆ Demand หรือ Supply หลายๆ Supply แต่เราจะมีวิธีในการเลือก Demand Supply ยังไงที่เป็นจุดที่ใช่จริงๆ ซึ่งในคอร์ส BTS ที่เราดูแลอยู่เนี่ยค่ะพี่ดุ๊กก็จะมีการสอนให้รู้จักการดูความแข็งแรงของโซนด้วย ถูกต้องไหมคะพี่ดุ๊ก
ใช่ครับ เรามองว่า basic พื้นฐานที่ทั่วโลกหรือนักเทรดทั่วไปต้องรู้คือในเรื่องของการหาเทรนด์ ในเรื่องของการหาโซน และสุดท้ายอยู่ที่เรื่องของการ หาจุดเข้าเทรดก็คือการ confirm ภาษาอังกฤษเรียกว่า lagging leading และ confirming เทคนิค BTS สอน 3 อย่างนี้ครบสมบูรณ์ ทำให้การเรียนรู้ง่ายและมีสถิติ
ใช่
ในการที่จะ back test พร้อมกับ forward test แต่เดิมเนี่ยเขาใช้คำว่าพื้นฐาน แต่พอเราเรียนไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่พื้นฐานแล้วครับ มันคือรากฐานที่สามารถใช้เทคนิคนี้เทคนิคเดียว โดยที่ทำหรือก็เข้าไปเทรดได้กับทุกผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ได้เลยครับ
ซึ่งอย่างที่บอกนะคะพี่ดุ๊กว่า BTS เราเนี่ยมี checklist ที่เป็น checklist มาตรฐานที่เราสามารถใช้กับทุกผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะการเดินทางของกราฟได้เลย จริงๆแล้วเนี่ย BTS เราไม่ต้องสนใจด้วยว่าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นอะไร เพียงแค่มันมีการเดินทางของกราฟ มี pattern ของกราฟ เราสามารถที่จะใช้ checklist ในการ confirm เหล่านี้ไปจับในกราฟ แล้วก็สามารถที่จะเทรดทำกำไรได้เลยค่ะ
เราจะเห็นจากการเทรดณปัจจุบันครับ ความสำเร็จ จากการเรียนรู้ ด้วยตัวเองกับความสำเร็จจากการเรียนรู้ โดยก๊อปปี้คนสำเร็จ เราจะเห็นเส้นทางความสำเร็จนี้แตกต่างกันมาก เพราะการที่เราได้เรียนรู้จากคนสำเร็จ เขาถ่ายทอดวิธีที่ถูกต้อง ลองผิดลองถูกมาเรียบร้อย และทำให้เกิดการเรียนทางลัดที่ดีกว่าการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย จึงเห็นว่า ผู้ที่สำเร็จและใช้เทคนิค Demand Supply มีผลลัพธ์ให้เห็นพร้อมกับมีวิธีการถ่ายทอดที่เรียนรู้ได้แบบง่าย เพียงแค่ปฏิบัติตาม เท่านี้เองครับ จึงทำให้มองว่าการเรียนรู้จากคนสำเร็จโดยใช้เทคนิค ที่ผ่านการเทรด และผลลัพธ์ออกมาเรียบร้อยแล้ว จึงสร้างความสำเร็จพร้อมกับความมั่นใจในการเรียนรู้ได้ดีมากครับ
สำหรับรากฐานในการเทรดนะคะมีความสำคัญตรงที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตลาดณปัจจุบันมีความผันผวนอย่างรุนแรง ประกอบกับในเรื่องของจิตใจที่จะต้องมีผลต่อการเทรดด้วย เพราะฉะนั้นการมีรากฐานที่เป็น checklist ที่แน่นอน แล้วก็เราสามารถที่จะควบคุม checklist เหล่านั้นได้ เป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเทรดทำกำไรได้ด้วยค่ะพี่ดุ๊กก็สำหรับตุ๊กตาเองนะคะเดิมตอนที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆเนี่ยก็คือยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเทรดเลย ก็ได้เข้ามาเรียนนะคะ เริ่มตั้งแต่การเรียนในเรื่องของสวิงในเรื่องของเทรนด์จากคอร์ส BTS ซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจการเดินทางของกราฟได้เป็นอย่างดี รวมถึงการเลือกโซนที่จะเข้าใช้ในการเทรดด้วยค่ะ ซึ่งสามารถที่จะเอาไปต่อยอด เพราะอย่างส่วนตัวเนี้ยจะชอบเทรดสั้น ซึ่ง BTS อะสอนให้เรารู้จักการเลือกโซนที่มันแม่น มันใช่จริงๆที่จะใช้ในการเทรด จุดนี้ก็เลยคิดว่าเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเติบโตขึ้นในเส้นทางการเทรดค่ะ
ผมการเรียนรู้การเทรดเกิดจากได้เรียนรู้ในเรื่องเทคนิคด้านอื่นมาก่อน แล้วเราก็ไปใช้เทคนิคด้านอื่น ผลลัพธ์คือ ยังไม่ประสบผลสำเร็จ จนมีโอกาสได้มาเรียนรู้ Demand Supply เราจะเห็นว่า ถ้าเราได้รู้เทคนิค Demand Supply เริ่มตั้งแต่ต้น เราคงไม่เสียเวลาโอกาสที่ประสบผลสำเร็จหรือว่ามีเปอร์เซ็นต์ win rate ที่มากกว่านี้ เช่นมีอยู่ 10 เทคนิคที่ให้เราเลือก ถ้าแนะนำให้คนที่เป็นเทรดใหม่ หรือเทรดเดอร์ที่ต้องการประสบผลสำเร็จได้เร็วที่สุด ผมมั่นใจครับว่าควรจะเริ่มต้นจาก Demand Supply ก่อน นี่คือประสบการณ์ที่เราไปเรียนเทคนิคอื่นมาก่อน แล้วค่อยมาหาเทคนิคที่เป็นรากฐาน ถ้าเราเลือกผิดในคอร์สแรกๆ แล้วสุดท้ายมันก็คือต้องกลับมาวนใหม่ เหมือนกับยังไม่เริ่มนับ1ไปนับ 5 ก่อน สุดท้ายก็ต้องมาหา 1 อยู่ดีจนไปถึง 10 ครับ
ค่ะ จากที่เราคุยกันมาในวันนี้นะคะพี่ดุ๊ก ก็คือเราคุยกันในเรื่องของ Demand แล้วก็ Supply Zone ซึ่งเป็นจุดที่เป็นร่องรอยการซื้อขายของเจ้ารายใหญ่ในตลาด โดยเป็นจุดที่เราชาวเทรดเดอร์เนี่ยจะมาคาดการณ์ในการ confirm เพื่อเข้าเทรดทำกำไรถูกไหมคะ
ครับ
โดยที่ทั้ง Demand แล้วก็ Supply Zone เนี่ยเป็นรากฐานในการเทรดที่สำคัญที่เทรดเดอร์มือใหม่เนี่ยจะต้องเข้าใจแล้วก็จะต้อง รู้ว่าเราจะเลือก Demand หรือว่า Supply ใดที่จะทำให้เราเนี่ยมีความได้เปรียบในการเทรดมากที่สุด ซึ่งในคอร์ส Bravo Trading System หรือว่า BTS อะค่ะ เราก็จะมีการปูพื้นฐานนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของการดูเทรนด์ดูการเดินทางของกราฟ หรือการเลือกใช้ Confirming ในจุด Demand Supply ต่างๆ ด้วย โดยที่เหล่านี้นะคะจะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เทรดเดอร์มือใหม่เนี่ยสามารถที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนในการเทรดทำกำไรในตลาดด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการเทรดด้วย Demand และ Supply นะคะ เรามีคลังความรู้ฟรีๆในช่อง YouTube หรือถ้าใครสนใจลึกกว่านั้นเรามีสัมมนาเกี่ยวกับ Demand และ Supply ด้วยค่ะ และนอกจากนี้ถ้าอยากเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงขั้นมือโปร มาพบกับเราใน Bravo Trading System ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับเราทั้งสองคน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ดุ๊กคะสำหรับมือใหม่เนี่ยเขาอาจจะมองว่าการตี Demand หรือ Supply Zone เนี่ยมันมีความซับซ้อนรวมถึงการเลือกใช้ด้วย
เริ่มต้นไม่มีใครเป็นอะไรเลย แล้วถ้าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้ เราจะได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เคยทำ จากการเดินทางจากการทำซ้ำบ่อยๆ เราจะเห็นว่าเมื่อเราไม่มีความคิดอยู่ในหัว และเราฝึกและพร้อมกับเชื่อมั่นว่ามันทำได้ พอทำซ้ำบ่อยๆ มันจะเกิดเป็นมุมที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเอง